بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. الحمد لله มาเถิดพี่น้องเรามา ขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ในเนืมะอัลอิสลาม ในเนืมะฮิดายะห์ ในเนืมะที่พระองค์ได้ให้ทางนำแก่พวกเรา และขอบคุณในเนืมะ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และก็การเป็นอยู่ที่ดี การมีริสกีที่ไม่ขาดสาย ก็วันนี้เราก็มาต่อกันในเรื่องของ การเรียนรู้ บทพื้นฐานอัลอิสลาม3ประการของเราต่อ นั่นก็คือมาถึง พื้นฐานอันที่3ก็คือรู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่อจากคราวก่อนนั่นก็คือ นั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เริ่มสั่งให้ท่านไปตักเตือน ด้วยกับการลงมาของ สุเราะห์อัลมุดดัสซิร ก็คือ ยาอัยยูฮัลมุดดัสซิรกุมฟะอันซิร นั่นก็คือโอ้ผู้ที่ กำลังนอน คลุมผ้าอยู่นั้น กำลัง คลุมนะ กำลังนอนคลุมอยู่นั้นน่ะ ก็ให้ลุกขึ้นมากุมฟะอันซิรและก็จงไปตักเตือน ตรงนี้คือการตักเตือนก็คือ สิ่งที่ควรตักเตือนใหญ่ที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของชิรก ในเรื่องของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ อันเนื่องมาจากชาวมักกะห์นั้น ก็ได้อิทธิพลได้รับ นะผลกระทบจาก ลัทธิศาสนาชิริกอื่นๆ ที่พวกเขาได้กราบไหว้ พวกเทวรูปนะกราบไหว้วัตถุ ก็เลย นำ ศาสนาดังกล่าวนั้นเข้ามายังเมืองมักกะซึ่งก่อนหน้านั้น ผู้คนก็อยู่ในอัตเตาฮีด แต่มาเปลี่ยนศาสนาของชาวมักกะก็คืออัมรอิบนุลุฮัย ที่ได้นำ รูปปั้นเข้ามาคนแรกในเมืองมักกะ และหลังจากนั้นก็เกิดรูปปั้นขึ้นมาใหม่ มากมาย ในเมืองมักกะนะ ก็เลยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันได้เห็นอัมรอิบนุลุฮัย ในไฟนรก เป็นคนแรกที่ เปลี่ยนแปลงศาสนา ของชาวอาหรับหมายถึงเมืองมักกะ แล้วก็ท่านนบีก็เลยมาห้ามในเรื่องของการไปตั้งสิ่งอื่นมาเป็นภาคีเหนือจากอัลลอฮ์ นั่นคือกุมฟะอันซิรก็คือตักเตือนในเรื่องของชิริก นะตักเตือนให้ผู้คนไปหาอัลลอฮ์ ตักเตือนให้ผู้คนยึดติดต่ออัลลอฮ์ในเมื่อ หลายคนในที่นั้น หรือส่วนมากนั้นนะก็รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้สร้างคือเป็นพระเจ้า แต่ยังไปกราบไหว้สิ่งอื่นมาเป็นมาคู่เคียง หรือไปกราบไหว้ต่อสิ่งอื่นด้วยมาร่วมต่อพระองค์ อันนี้คือชิรกในเรื่องของการตั้งภาคี การไปยึดเอาสิ่งอื่นมาตั้งภาคี เท่าเทียมต่ออัลลอฮ์ หรือสูงกว่าพระองค์ หรือให้เกียรติพวกเขามากกว่าพระองค์ รักพวกเขา หรือว่าให้ความยิ่งใหญ่ต่อสิ่งเหล่านั้นมากกว่าอัลลอฮ์นั้นทั้งหมดคือชิรก และก็กุฟรออกจากศาสนาอิสลาม ก็เลยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเน้นย้ำอัตเตาฮีด มาเน้นย้ำเรื่องอัตเตาฮีดเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บุคคลไปหาอัลลอฮ์ ยาอัยยูฮันนาสกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ตุฟลิฮู โอ้มนุษย์ทั้งหลาย จงกล่าวเถิดว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่ควรแก่การกราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์ อัลอิลาฮ์ก็คือพระเจ้าที่ ผู้คนเข้าหาผู้คนจะยึดมั่นด้วยผู้คนจะยึดติด นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพวกท่านทั้งหลายก็จะได้รับความสำเร็จ นี่คือเตือน ในเรื่องของการตั้งภาคี ก็เหมือนกันพี่น้องเราในยุคนี้ ก็พยายามตักเตือน เห็นใครที่ทำชิริกเห็นใครที่ตั้งภาคีพยายามดะวะห์พวกเขาด้วยดี หรืออาจจะมีในหมู่มุสลิม ที่ยังตั้งชีริกยังตั้งภาคีอยู่ก็เตือนด้วยดี เหมือนกับยุคปัจจุบันนี้นั่น การยึดเอาพวกเส้นด้าย เชือกยันหรือว่า พวกวัตถุ ที่ถือว่าเป็นวัตถุมงคลนะ หรือพวกตะกรุดต่างๆ มันจะเริ่มกลับมาอีกแล้ว ในยุคปัจจุบันนี้ แต่อย่างนั้นก็คือ ไม่มีความรู้ในเรื่องของอัตเตาฮีด นั่นคือคนที่ขาดในเรื่องของความรู้อัตเตาฮีด ไม่ได้ศึกษาในเรื่องของอัตเตาฮีด จึงเลย ไปตก ไปสู่การยึดต่อสิ่งอื่น วัลอียาซุบิลลาห์อันนี้คืออันตราย ต้องบอกว่าไม่มีสิ่งใดให้คุณและก็ให้โทษได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ไปยึดกับมัคลูกอย่าได้ไปยึดกับสิ่งถูกสร้าง แต่ให้ไปยึดติดกับผู้สร้าง ผู้ที่สร้างพวกเราผู้ที่สร้างสรรพสิ่งทั้งหลาย ฉะนั้นเดิมๆเลยพี่น้องคนเรานั้นน่ะ สิ่งที่ควรรู้มากที่สุดก็คือ สิ่งแรกก็คือสิ่งที่ควรรู้จักก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูผู้สร้าง ว่าใครคือผู้สร้างเรา ใครคือผู้ที่สร้างสรรพสิ่งทั้งหลาย เพื่อที่เรานั้นจะได้ยึดมั่นต่อพระองค์ จะได้รู้จักต่อพระองค์ และก็ได้ยึดมั่นต่อพระองค์และได้ขอวิงวอนขอความช่วยเหลือจากพระองค์ถูกต้อง และนั่นก็คือความสุข นะเมื่อรู้จักอัลลอฮ์แล้วรู้จักสิทธิที่เราต้องให้ต่อพระองค์ และก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากพระองค์ เข้าหาพระองค์ได้นั้น นั่นคือหนทางแห่งความสุข นั่นคือหนทางแห่งความ มั่นคง อันนี้คือสำคัญในเรื่องของการ ดะวะห์ไปสู่อัตเตาฮีด และก็นั่นแหละคือบรรดารอซูลในอดีตทุกคน ต่างก็เรียกร้องไปสู่อัตเตาฮีดตั้งแต่คนแรก จนกระทั่งถึงท่านสุดท้าย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ต่างเรียกร้องไปสู่อัตเตาฮีด วะละกัดบะอัซนาฟีกุลลิอุมมะติรรอซูลา อันอิอบุดุลลอฮะ วัจตะนิบุตตอฆูต แน่นอนเราได้ส่งไปในทุกประชาชาติ หรือว่าทุกสมัยก็ได้ คือบรรดาศาสนทูต อัลลอฮ์ส่งทุกศาสนทูต วะมามินอุมมะตินอิลลาคอลาฟีฮานะซีร ไม่มีประชาชาติใดนอกจากอัลลอฮ์จะส่งศาสนทูตไป คนที่ตักเตือน นั่นคือวะละกัดบะอัสนาฟีกุลอุมมะติรอซูลันอานิอบุดุลลอฮ์นั่นคือให้กราบไหว้ต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว ให้ยึดมั่นต่ออัลลอฮ์ ในเมื่อบางครั้งบางคนไม่รู้ ว่าใครคือผู้สร้าง คิดเองบางครั้งคิดไม่ถึง จะรู้ได้ยังไงว่ามีผู้สร้างบางคนก็ไม่คิด นี่ถ้าว่าเราไปพูดคุยกับผู้คนไม่ต้องให้สะกิดใจ ว่าท่านคิดบ้างหรือไม่ว่าใครคือผู้สร้างพวกเรา ท่านมีบ้างไหม นะคิดว่าใครคือผู้สร้างสรรพสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราเนี่ยเกิดมาได้อย่างไร ใครกันหรือที่พูดเป็นผู้สร้างเรามาเนี่ย คิดบ้างไหม พ่อแม่สร้างเรามาได้หรือ พ่อแม่เก่งจนกระทั่งว่าสามารถไปสร้างเส้นเลือดสร้างหัวใจของเรามาเนี่ย ให้มันเต้นไม่เคยขาดสาย พ่อแม่สร้างมาได้หรือ อันนี้พูดให้คิดนะพี่น้อง หรือว่าที่นู่นมีผู้สร้าง แล้วก็ทำไมถึง ระบบต่างๆที่มัน มีความสมดุล นะมีความ กระทัดรัดนะมีความสมบูรณ์แบบ เติม ความสมบูรณ์ซึ่งกันและกัน ช่างเป็นระบบที่มันมหัศจรรย์ อันนี้พูดให้คุยพี่น้องพูดให้คิด ชวนให้พวกเขาได้คิด ต้องมีผู้สร้างเราเนี่ยรู้จักคนหลายคนอยู่ในโลกนี้ แต่เรารู้จักผู้สร้างเราไหม ให้พูดให้คิดพี่น้อง เรารู้จัก คนนั้นคนนี้มากมายในโลกนี้แต่เราไม่รู้จักผู้สร้างเลยหรือ ไม่รู้จักพระเจ้าผู้ที่สร้างเราเลยหรือ ไปรู้จักนักดารานักร้อง หรือว่านักแสดง หรือว่านักบอล พวกเขาช่วยอะไรเราได้หรือไม่ จากการรู้จักเหล่านั้น พวกเขาช่วยเหลืออะไรเราได้หรือ ในการที่เราไปติดตามพวกเขาเหล่านั้น พวกเขาเคยให้เงินแก่พวกเราไหม จากการที่เราไปติดตามพวกเขาเหล่านั้น หรือบางก็ตรงกันข้าม กลับให้ทุกข์ การที่เราไปยึดติดกับมัคลูก การที่เราไปติดตามคนเหล่านั้นน่ะ บางครั้งเป็นการให้ทุกข์ เป็นการเสียเวลาแล้วก็ให้ทุกข์ เกิดทุกข์ระทม แล้วก็ไม่มีประโยชน์ใดๆ หรือก็มี ที่ได้ข่าวบางครั้ง ว่าดาราบางครั้งนั้น ฆ่าตัวตาย ก็เลยมีข่าวออกมาบอกว่า คนที่ติดตามก็ต่างเสียใจและฆ่าตัวตายตาม มันถึงขั้นนั้น ความรักของพวกเขาต่อผู้คนเหล่านั้น ก็เลยฆ่าตัวตายตาม และมันจะได้อะไร มีประโยชน์อย่างไร ถ้าทั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามา เพื่อให้เป็นบ่าวต่อพระองค์ เพื่อพิทักษ์ความดี เพื่อรักษาซึ่งความดีงาม เพื่อมาให้ประโยชน์ต่อผู้อื่น เพื่อมาสร้างสรรค์ในโลกดุนยานี้ อันนี้คือ บางครั้งเป็นอันตราย การไปยึดติดต่อมคโลก แต่ถ้าเรายึดติดต่ออัลลอฮ์รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะยึดติดต่อพระองค์ พระองค์สามารถช่วยเหลือเราได้ทุกเวลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ให้เป็นผู้ที่ตอบรับความวิงวอน พระองค์จะช่วยเหลือเรา เวลาใดก็ได้ที่ใดก็ได้ แตกต่างจากผู้คนเหล่านั้น ที่พวกเขาก็ต่างก็จน พวกเขาก็ต่างอ่อนแอ พวกเขาก็ต้องการความช่วยเหลือ อันนี้คือ นะมันอัตเตาฮีด หลักอัตเตาฮีดนี่สำคัญ ให้คนยึดมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ห่างไกลจากพวกมารร้าย ห่างไกลจากโล่หรือว่าแผนร้ายของพวกมารร้าย อันยะบุดุลลอฮะวะญตะนิบุตตอกูต แล้วก็ห่างไกลจากพวกมารร้าย คำว่ากุมเนี่ยนะเป็นคำว่าที่พระองค์ได้ทรงตรัสนะพี่น้องนะกุมฟาอันซิรจงลุกขึ้นมา นั่นคือหมายถึงว่าให้มัน เอาจริงเอาจัง ไม่ใช่ว่านอนดะวะห์แล้ว หรือว่านั่งดะวะห์แต่ให้ยืนให้ลุกขึ้นมา ให้มาทำงาน อันนี้คือความหมายละเอียดพี่น้องในอัลกุรอาน นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดสั้นๆแต่ว่านู่น ความหมายของมันนั้นกว้างขวาง วะร็อบบะกะฟะกับบิร และก็จงให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ด้วยการให้เอกภาพต่อพระองค์เพียงผู้เดียว นะวะซียาบะกะฟะฏอฮิร นั่นคือชำระ ร่างกายชำระการกระทำของเจ้านั้น ให้สะอาด อย่าไปทำชีริกอย่าได้ไปทำสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ อย่าได้ไปทำในสิ่งที่เป็นมะอาซี และก็ตรงนี้คืออัตเตาฮีดพี่น้องที่รักษาทั้งหลายนั่นแหละคืออิคลาสแก่นแท้ของความอิคลาส ความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์อันนี้คือถ้าเราจะพูดนะพี่น้องนะความยิ่งใหญ่ของความอิคลาส เพราะว่าอัลอิสลามก็คืออัลอิคลาส ศาสนาอิสลามทั้งหมดนั่นน่ะ คือความอิคลาสนะพี่น้องต้องให้แก่อัลลอฮ์เพียงองค์เดียว ไม่ได้ทำเพื่อสิ่งอื่น วะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะ มุคลิซีนะละฮุดดีน พวกเขานั้นไม่ได้ถูกสั่งให้ทำเพื่ออื่นใดนอกจากสั่งให้บริสุทธิ์ใจต่อพระองค์ทั้งหมด ในศาสนาอิสลาม มุคลิซีนะละฮุดดีน อาลาลิลลาฮิดดีนุลคอลิส จงรู้ไว้เถิดว่าศาสนานั้นทั้งหมดต้องให้บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์นี่อิคลาสพี่น้องสำคัญ และก็มันอยู่ที่หัวใจ ก็เหมือนกันนั่นคือแรกๆต้องขัดเกลาจิตใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ต่อมลทินทั้งหลาย สะอาดบริสุทธิ์ต่อการยึดมั่นสิ่งอื่น การยึดติดต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เพียงองค์เดียวนั่นแหละ ถือว่าเป็นหัวใจที่สะอาด ชำระหัวใจให้สะอาดพี่น้องให้มีอัลลอฮ์เพียงองค์เดียว อันนี้คือจะมาซึ่งความอิคลาส ส่วนถ้าหากว่า หัวใจที่เป็นโรคพี่น้อง อันนี้อันตรายอย่างยิ่งหัวใจพี่น้องต้องดูแล ให้ดีที่สุดซึ่งมันเป็นก้อนเนื้อที่ถือว่าเล็กนะแต่ว่าสำคัญที่สุด นะหัวใจเป็นก้อนเนื้อก้อนหนึ่ง แต่มันสำคัญที่สุด สำคัญกว่าร่างกายทั้งหมด เพราะว่าโรคของหัวใจนั้น อันตรายกว่าโรคของร่างกาย ถ้าโรคจิตหรือว่าโรคของหัวใจ มันส่งผลกระทบใหญ่หลวงและก็บางครั้งลามไปถึงร่างกายอื่นๆทั้งหมด คนเราถ้าหากหัวใจดีพี่น้องการงานของมันก็จะออกมาดี เพราะว่าการกระทำของผู้คนนั้น ถูกสั่งมาจากหัวใจ หัวใจเป็น บงการแรก ถ้าหัวใจรักสิ่งใด มันก็จะไปหาสิ่งนั้น ถ้าหัวใจรักความดีงามมันก็จะสั่งร่างกายไปทำสิ่งที่ดีงาม แต่ถ้าหัวใจเป็นโรคหัวใจไปชอบสิ่งที่สกปรก แน่นอนมันก็จะการงานก็จะสกปรก ก็เหมือนกันตะกี้นั่นคือในเรื่องของอัตเตาฮีด ถ้าหัวใจสะอาดบริสุทธิ์ มันจะมีความอิคลาส เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และนั่นคือหนทางแห่งความสุข การกระทำที่เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือหนทางแห่งความสุข สุขกายสุขใจพี่น้อง แล้วก็จะสุขกายด้วย สบายใจและมันก็จะลามไปถึงสบาย ร่างกายอื่นๆด้วย แต่ถ้าใครคนที่เป็นโรคกันนี่ อย่างยึดติดต่อสิ่งอื่น อย่างกลัวต่อผู้อื่น หรือต้องการชื่อเสียงเกียรติยศ ทำเพื่ออริยะ ทำเพื่อโอ้อวดอันนี้คือกลัวพี่น้องนั่นคือเป็นโรคของ เป็นโรคที่ส่วนมากที่จะเกิดขึ้นกับพวกอัศอลิฮีนทั้งหลาย ก็คือนี่แหละกลัวมากพี่น้องโรคของการโอ้อวด โรคของความโอ้อวด นั่นคือเป็นโรคในหัวใจ คนที่ชอบโอ้อวดพี่น้องนั่นคือคนที่เป็นโรคในหัวใจ นะชอบโชว์ ทำความดีแล้วให้คนอื่นเขารู้ ไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์ก็ถ่ายรูป กลัวคนอื่นจะไม่รู้แบบนี้ นี่คือโรคพี่น้องนะ โรคในหัวใจ และก็มันคือความทุกข์ในหัวใจ ใครก็แล้วแต่ที่ทำเพื่อโอ้อวดพี่น้องนะ ทำเพื่อต้องการชื่อเสียงทำเพื่อต้องการเกียรติยศนะ ทำเพื่อผู้อื่นไม่ได้เพื่ออัลลอฮ์นั่นพี่น้องนะนั่นคือคนที่โรคเป็นโรคหัวใจ แล้วก็ มารำทมอีกพี่น้องมาทุกข์ในหัวใจเพิ่มมากขึ้น อัลลอฮ์นี่ พี่น้องนั่นคือสำคัญเรื่องของอัตเตาฮีดพี่น้อง เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับหัวใจเป็นหลัก ในเรื่องของอัตเตาฮีดมันจะมาเกี่ยวข้องกับหัวใจเป็นหลัก ฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ ไม่ได้ทำเพื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ อามานก็ไม่ถูกตอบรับ และก็กลัวจะมีบาปด้วยซ้ำไป ใครก็แล้วแต่ที่ทำเพื่อสิ่งอื่นนั่นน่ะ ก็คือมีบาปเพราะว่าเป็นชีริกเล็ก แล้วกลับมา ทำให้ตัวเองมีทุกข์ ไปทำเพื่อสิ่งอื่น นั่นแหละบรรดาซอลิฮีนพวกเขาต้อง นะพวกเขานั้นพี่น้องนะในเรื่องของการเก็บความดีไม่ต้องการให้คนอื่นเขารู้นะ รักษาอย่างดี ไม่ต้องการให้คนอื่นเขามารู้ไม่ต้องการมาให้คนอื่นเขามาชมเชย นะบาง บรรดาซอลิฮีนนะพี่น้องนะคนที่ไปชมเชยพวกเขานะโกรธนะ ไปชมเชยพวกเขาต่อหน้าผู้คนอื่นนะเขาโกรธด้วยซ้ำไป ทำไมถึงไปบอกเขาว่าฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะคือบรรดาซอลิฮีนจะโกรธด้วยซ้ำ อันนี้คือเราพี่น้องนะ อย่าได้ไปชมเชยผู้อื่นอย่างง่ายๆอย่าเป็นคนที่ชอบชมคนอื่น หรือว่าชมต่อหน้ายิ่งชมต่อหน้าเนี่ย เดี๋ยวทำให้พี่น้องเขาไม่สบายใจ นะพี่น้องก็ต้องการปกปิด ความดีงามต่างๆของเขา อย่าได้ไปชมเชยความดีของคนอื่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต่อหน้าคนอื่นนั้น บางครั้ง นะแล้วก็ถ้าหากคนที่ซอเลห์คนที่ ยำเกรงพี่น้องน่าจะโกรธ ไปบอกคนอื่นเขาได้อย่างไร แล้วก็นั่นแหละกลัวจะเป็นโรคในหัวใจเพราะกลัวคนอื่นจะมาชม นะกลัวคนอื่นจะมาชมแล้วก็จะเกิด ประตูไปสู่นั่นแหละพี่น้อง เมาตินอริยะ ประตูไปสู่ความริยะประตูไปสู่นะการหลงตัวเอง ประตูไปสู่ที่จะให้คนอื่นเข้ามาชมเชยนะ แล้วก็จะรักให้คนอื่นมาชมเชยแบบนี้พี่น้อง เพราะการงานต่างๆนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะดูสองอย่าง นะอันที่หนึ่งก็คือเขาทำเพื่อใคร อะไรคือเป้าหมายของการงานเหล่านั้น เขาทำเพื่อโลกดุนยานี้หรือไม่ ต้องการ ผลประโยชน์จากโลกดุนยานี้หรือว่าต้องการให้คนอื่นเข้ามาชมเชย นี่การงานต่างๆหรือทำเพื่ออัลลอฮ์เพียงบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์เพียงองค์เดียว และการที่สองก็คือเขาทำอย่างไร การงานต่างๆเขาทำอย่างไร ถูกต้องหรือไม่ตามที่อัลลอฮ์ต้องการหรือไม่ ตรงกับแบบฉบับหรือไม่ ถูกต้องในหลักการอิสลามหรือเปล่า การงานเหล่านั้นอันนี้คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะดูสองอย่างนี้ ฉะนั้นว่านะอัลอิคลาส อยู่ที่หัวใจ นี่แหละพี่น้องสำคัญอยู่ที่หัวใจ ให้เราบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์และก็ห่างไกลจาก สถานที่ที่จะนำไปสู่ความอิคลาสตำแหน่งหรือว่าอะไรที่ จะทำให้เราออกจากความอิคลาสพี่น้องนะให้เราห่างไกล อะไรที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการริยะในเรื่องของการโอ้อวด นี่พยายามห่างไกล และก็มันขอดุอาพี่น้องให้เรานั้นเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ ให้ทำการงานทุกอย่างเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้คือนั่นแหละพระองค์จะ ทรงตอบรับการงานดังกล่าวเหล่านั้น นะวะซิยาบะกะฟะฏอฮิร ห่างไกลจาก สิ่งที่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายการงาน ที่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆจากชิริกหรือว่าอื่นๆแล้วก็อริยะต่างๆพี่น้องนะ มันก็ที่ว่านั่นคืออริยะคือโรคหนึ่งของโรคหัวใจ ให้เราพยายาม นะรักษาและแก้ไขมันขอดุอามันเรียนอัตเตาฮีด แล้วก็มันอิคลาสต่ออัลลอฮ์และมันอิสติฆฟารต่อพระองค์พี่น้อง นะมันอิสติฆฟารต่อพระองค์นั้นการอิสติฆฟาร ก็เป็นยารักษาหัวใจ วะรุจซะฟะฮจุรและก็สิ่งงมงายทั้งหลาย การบูชาสิ่งอื่นนั่นนะก็ให้ห่างไกล ให้ห่างไกล ตรงนี้คืออัลฮิจเราะห์ตรงนี้คือการทิ้งนะฟะฮจุรนะ ก็จงทิ้ง นะคืออีกคำหนึ่งก็คือวัลบะราอะตุมินัชชิรกิวะอะฮลิ ก็คือการ ปลีกตัวออกจากชิริกและก็คนที่ทำชิริกนั่นนะ หมายถึงคน สิ่งที่เป็นชิริกทั้งหลายให้เราออกตัวออก ปลีกตัวออกห่าง ให้ทิ้งให้หมดในเรื่องของเป็นการชิริกนั้น ให้ทิ้งให้หมด แล้วก็ให้ห่างไกล แล้วก็เช่นเดียวกันนะเราก็ไม่ไปร่วม กับคนที่ทำชิริก นะถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่ที่มีการ ภักดีต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ทำพิธีกรรม ทางศาสนาของพวกเขาเราก็อย่าได้ไปร่วม นะ และนั่นแหละคือแนวทางของบรรดานบีสมัยก่อน วะอะตะซิลุกุมวะมาตะดอูนมินดูนิลลาห์ นะฉันขอปลีกตัวออกจากพวกเจ้า และในสิ่งที่พวกเจ้าไปขอจากสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ อันนี้คือ ให้ห่างไกลจากชิรก และก็เช่นเดียวกันอีกพี่น้องนะดูท่านนบีอิบรอฮีม เมื่อดะวะห์ ต่อคุณพ่อดะวะห์ยังไงดะวะห์แล้วดะวะห์อีกแต่พ่อเขาก็ดื้อดึง สุดท้ายก็ไปคนละทางพี่น้อง ไปกันคนละทาง อันนี้คือ สิ่งที่ นะให้เรารวบรวมกันนั้นนะ จะให้เกิดความรักความสามัคคีที่มันแข็งที่สุด ก็คือการ รวมตัวกันบนอัตเตาฮีด เรียกร้องไปสู่อัตเตาฮีดแล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ร้องไปสู่อัตเตาฮีดพี่น้องหลักๆนั้น10 ปีตั้งที่มุอัลลิฟได้กล่าว อัคซะอะลาฮาซาอัชรซินีน ยะดอูอิลัตเตาฮีด และก็นั่นแหละได้เรียกร้องไปสู่อัตเตาฮีด เรียกร้องไปสู่ให้ผู้คนรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้ห่างไกลจากชิริกตรงนี้คือก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะได้รับบัญชาการละหมาด ลองดูสิพี่น้องว่าการละหมาดนั้นไม่ได้สร้าง ใน10 ปีแรก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมุ่งเน้นในเรื่องของอัตเตาฮีดจะขัดเกลาหัวใจให้สะอาด ให้รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเกิดพลังความยำเกรงในหัวใจ จะให้เกิดพลังความยำเกรง ในหัวใจ และก็นั่นคืออัตเตาฮีดคืออัศล อัตเตาฮีดก็คือรากฐานของศาสนาอันนี้ความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์คือรากฐานศาสนาอันนี้ นะความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้นรากฐาน และหลังจากนั้นท่านนบีก็ได้ขึ้นไปรับบทบัญญัติการละหมาด อูริจะ วะบะดัลอัชร อูริจะบิฮิอิลัสสมา ท่านนบีนั้นนะอัลลอฮ์ได้ นำขึ้นไปนู่นแหละ บนฟากฟ้าและก็ได้ มีคำสั่งนะบทบัญญัติซึ่งการละหมาด5 เวลา นั่นคือในคืนอัลอิสราอ์วัลมิอราจ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไป ด้วยกับร่างกายของท่านเองนะแล้วก็ร่างกายแล้วก็วิญญาณทั้งหมด นะไม่ใช่ว่าไปด้วยกับความฝันนะแต่นี่คือท่านนบีไปจริงๆนะขี่ยานพาหนะจริง แล้วก็ขึ้นไปบนฟากฟ้าจริง นั่นคือดังในโองการที่พระองค์ทรงตรัสว่าซุบฮานัลลซี อัสราบิอับดิฮิไลลัม มินัลมัสยิดิลฮาราม อิลัลมัสยิดิลอักศอลลซีบารกนาฮาวละฮู ลินุริยะฮูมินอายาตินา นั่นคือมหาบริสุทธิ์ แด่อัลลอฮ์นะหมายถึงตรงนี้ ให้มหาบริสุทธิ์ ต่อผู้ที่ได้ นำ บ่าวของพระองค์ ได้เดินทางไปในเวลากลางคืนอัสรอคือเดินทางไปในเวลากลางคืนไลลันอีก จากมัสยิดิลฮารอมไปยังมัสยิดอัลอักซอ ที่เราได้ให้ รอบๆนั้นมีความบารอกะฮ์อัลลซีบารักนาฮาวละฮูหมายถึงรอบๆมัสยิดอักซอนั้นน่ะ หมายถึงพื้นที่ บริเวณนั้นทั้งหมดนั้น เป็นพื้นที่ที่มีความบารอกะฮ์ และก็ได้ขึ้นไปบน นะ ฟากฟ้า นั่นคือเป็นเรื่องราวในอัลอิสราอ์วัลมิอราจ จนกระทั่งสุดท้ายก็ได้ไปรับ การละหมาด ก็อินชาอัลลอฮ์นะเราค่อยมาต่อกัน ในโอกาสหน้าในเรื่องของ การขึ้นไปรับการละหมาดนี้นะ ก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ ทรงเมตตาเราทุกๆคนขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พระองค์ตอบรับอามานของพวกเรา ให้ความรู้ ที่มีประโยชน์แก่พวกเรา แล้วก็ให้มัน เกิดประโยชน์ให้แก่พวกเราด้วย และขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ ทรงอภัยโทษจาก สิ่งที่ผิดพลาด สิ่งที่เราเคย ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม หรือสิ่งที่เราบกพร่อง การงานต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และขอดุอาให้พระองค์อัลลอฮ์ทรงคุ้มครองพวกเราจากสิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหลาย จากโรคร้ายทั้งหลาย ให้พระองค์ทรงประทานความสุขความสำเร็จ ความสบาย นะให้มีร่างกายสุขภาพ แข็งแรง ให้มี สุขภาพแข็งแรงในร่างกายของเราทุกๆอย่าง แล้วก็ให้เรามีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าด้วย ก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนวัลลอฮุอาลัม วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์